กิจกรรมกลางแจ้ง การเดินต่อเท้าไปข้างหน้า
กิจกรรมการเดินต่อเท้าเสริมสร้างการทรงตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นกิจกรรมการเดินบนเส้น โดยให้ปลายเท้าของเราชนกับส้นเท้าอีกด้านหนึ่ง ซึ่งการเดินเราจะเดินเป็นแนวตรง โดยให้ส้นเท้าของเรามาต่อที่ปลายเท้า และเดินสลับกันไปเรื่อยๆ ทั้งขวาและซ้าย จะทำในลักษณะนี้นะคะ ไปเรื่อยๆ จนสุดปลายเส้นของเทปกาวนะคะ
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเด็กๆไปเริ่มเดินต่อเท้ากันเลยค่ะ เด็กๆค่อยๆวางเท้าลงไปให้ตรงเส้นนะคะ แล้วก็นำส้นเท้ามาต่อที่ปลายเท้านะคะ ตามคุณครูเลยนะคะ แบบนี้เลยนะคะ เดินไปให้สุดเส้นแล้วก็เดินกลับนะคะ นี่ค่อยๆเดินไปแบบนี้เลยนะคะ เดินไปแบบนี้เลยนะคะ โดยไม่เสียการทรงตัว แล้วก็ห้ามกางแขนด้วยนะคะ แขนต้องแนบลำตัวไว้เลยนะคะ เดินไปให้สุดเส้นเลยนะคะ เดินช้าๆ เย่สุดเส้นแล้ว แล้วเด็กๆก็เดินกลับมานะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูป ถ่ายคลิปวิดีโอ ส่งมาให้คุณครูดูบ้างนะคะ เด็กๆค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ เด็กๆ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ